สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่า วันนี้วันหยุดของหลายๆคน ช่วงล็อกดาวน์ด้วย อืม ไปไหนไม่ได้ ก็ส่องตะบองเพชรหลังห้องไปนะคะ อืม จริงๆมันก็มีถ่ายไว้เยอะแล้วแหละ คลิปตะบองเพชรแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลง เพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นช่วงทำงานนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลงทั้งหมดเลย ตั้งแต่ประมาณน่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา อ่า ว่ามีดอกไหนบานแล้วบ้าง มีสายพันธุ์ไหนที่ออกดอกให้ดูแล้วบ้างนะคะ อ่า เรามาดูแคคตัสกันนะคะว่าต้นที่ออกดอกในฤดูนี้ฤดูฝนเนี่ย ฝนตกหนักๆนะ มีตัวไหนบ้าง อืม อ่ะ เริ่มต้นตัวนี้เลย แมมชูแมน อันนี้เหี่ยวแล้ว อืม นี่เหี่ยวแล้ว อันนี้เพิ่งออกดอกวันแรก ตัวนี้ ยิมโน อืม ยิมโนคาลิเซียม ดอกสีขาว ขาวอมชมพูนิดๆ อ่า ตัวนี้แต่งแรงๆ อ่า ไป เดี๋ยวจะพาลูกไปรับมงนะคะ แมมชูแมน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอก สวยงาม อันนี้บานยังไม่สุด อันนี้ก็ยิมโนเหมือนกัน ยิมโนคาลิเซียมเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวใกล้ๆ อันนี้สีชมพูหวานๆ อันนี้จะชมพูสด ตัวหนึ่ง อึ๊บ อันนี้ขนนกเหลือง ไซเดน่านะคะ แล้วก็ตัวนี้ ชูแมนเหมือนกัน โอ้ย อันนี้ขยันออกมาก ยิมโนคาลิเซียม งวดนี้ออกมา สามดอก แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อ่ะ อันนี้อิชิโนะ อ่า ต้นเล็กนิดเดียว ดอกแข็งแรงมาก อ่ะ ครั้งนี้ออกดอกเป็นครั้งที่สองแล้ว ตั้งแต่ ตั้งแต่ได้มา สวยงาม อันนี้ฮามาโตะนะคะ บานตั้งแต่วันพุธแล้ว ตอน ตอน ตอนนี้เหี่ยวไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ถ่ายคลิปไว้ อ่า มีตุ่มดอก สองตุ่มต้นนี้ อ่า แล้วก็อีกหนึ่งดอกบาน ส่วนอีกต้น ก็จะเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็บานหนึ่งดอกเหมือนกัน แล้วก็มีตุ่มดอกอยู่ประมาณสามตุ่ม อืม อันนี้ออกออกดอกก่อนหน้าไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็อันนี้คือรอบที่สอง ตั้งแต่ที่ได้มานะคะ อืม อืม อันนี้ก็จัด จัดเรียงให้ได้เห็นดอกชัดๆ ส่วนอันนี้ก็คืออิชินอฟนะคะ บานเมื่อวานนี้ บานตั้งแต่ตอนเที่ยงคืน เที่ยงคืนของวัน ก็คือวันพฤหัสเข้าวันศุกร์ อืม บานตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วก็บานแค่วันเดียว คือวันนี้วันเสาร์ คือเหี่ยวไปหมดแล้วนะคะ ดอกจะออกแบบสีส้ม สวยงามมาก อืม อันนี้ถ่ายไว้สองช็อต วันนี้ก็จะเป็นปกตินะคะ คือท้องฟ้าจะสดใสกว่าปกติ เวลาที่เราได้อยู่ที่ห้อง แล้วก็เอาตะบองเพชรมาตากแดด อ่า มันก็จะฟ้าก็จะเปิดสวยใส อ่า ถ้าเกิดวันไหนที่เราไปทำงาน ฝนก็จะตกพายุก็จะเข้าทันที อ่า มีคนถามหลายคนว่าตะบองเพชรที่ห้องมีเยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ อ่า วันนี้นับแล้ว มีทั้งหมด หนึ่งร้อย กับอีก สิบเจ็ด กระถาง อ่า มีหลากหลายสายพันธุ์เลย อ่า มีทั้ง อ่า ไม้อวบน้ำ แล้วก็มีทั้งตัวแคคตัสเองนะคะ อืม ก็จะมีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน อืม นะคะ ก็จะเรียงราย เพิ่งเปลี่ยนกระถางใหม่ไปหลายต้นเหมือนกันนะคะ อืม บางทีก็เอากระถางเผื่อโต ต้นยังไม่โตแต่เอากระถางเผื่อโตไว้ อืม นะคะ แล้วก็วันนี้โชคดีด้วย แดดดี เปลี่ยนไปเมื่อวานตอนเย็น อ่า วันนี้ก็ได้แดดเต็มที่ หก ชั่วโมง แดดตอนเช้า เช้าถึงประมาณเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมง อืม นี่ อันนี้ก็จะมียิมโน ยิมโนซะส่วนเยอะนะคะ ส่วนมาก แล้วอันนี้โล โลบิเวีย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกระถางมัน มันโดนฝนยังไม่เปลี่ยน อันนี้ก็บาเนนัม อันนั้นอิชินอฟดาวล้อมเดือนข้างหลัง อันนี้ขนนกขาว อันนี้จันบิน ชอบมากเลย อันนี้ก็ต้นที่ออกดอก อันนี้ก็มีม้าเวียน มีม้าเวียนด่างด้วยนะคะ แล้วก็นี่ ไม้สองต้นนี้ ลืมถามชื่อคนขาย แต่ความพิเศษของเขาเนี่ยชอบ คือเวลาเขาโตมาเนี่ย เนี่ยเขาจะไม่แตกแถวนะ เขาจะมีแค่นี้ อ่า เขาจะมีแค่สี่ สี่แฉกนี้ เวลาเขาโตเขาจะสูงขึ้น ด้วยความเป็นระเบียบ แล้วก็แตกออกมาแค่สี่แถวนี้ ไม่มีแตกแถวนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้คือต้นที่ อ่า อิชินอฟที่ดอกสีออเรนจ์ สีส้ม มันเหี่ยวแล้วก็เลยเด็ดก้านมันทิ้งไปนะคะ อันนี้ก็จะต้นไม้ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็จะโลโฟ อันนี้คือตัว อ่า ฮามาโตะ เพิ่งเปลี่ยนกระถางไป เมื่อคืนเหมือนกัน อ่า มีแอบ มีแอบไว้ในซอกหลืบ อันนี้ก็จะโลโฟ สองต้นนะคะ แล้วก็มีนี่หยดน้ำฮาวาเทีย เอามาแอบไว้ อืม นี่ก็จะเป็นทั้งหมดโดยภาพรวม ถ้าเกิดมองไปก็จะเต็มตรงระเบียงห้อง ตรงปูนตรงระเบียงห้องค่ะ เต็มไปหมด เต็มไปด้วยการตากกระบองเพชร ก็จะมีประมาณนี้ตอนนี้